สวัสดีครับใน tutorial นี้นะครับก็จะมาสอนทำธงกันนะครับหลังจากเทปที่แล้วก็เป็นการสอนทำน้ำนะครับคราวนี้เราก็จะมาทำธงกันโดยใช้ฟิสิกส์เข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็อันดับแรกเลยก็เริ่มกันเลยนะกัน ลบ Object ทิ้งให้หมดเลย อ่า ปล่อยให้มันโล่งๆนี่แหละจากนั้นก็เราก็จะมาสร้างวัตถุเริ่มแรกก่อนคือ วัตถุที่เป็นผ้านะครับแผ่นนะครับที่เป็นแผ่น เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับแล้วก็จัดรูปทรงให้เป็นรูปธงนะครับ วันนี้เราจะมาทำธงกันนะครับ อ่าเอาให้มันแนวตั้งหน่อยให้มันตั้ง โอเค จากนั้นก็ subdivide นะครับ ให้มันเยอะๆเลย อ่าพอละแค่นี้แหละ เมื่อได้มาขนาดนี้แล้วก็ไปที่ อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับก็ เอ่อด้านซ้ายสุดนี่เรา select จุด vertex นี่ให้หมดเลยนะครับปุ๊บ อ่า select ให้หมด แล้วก็ไปที่ object data นะครับตรง vertex group นี้แล้วก็กดบวกเข้าไปปุ๊บแล้วก็ assign นะครับ ครับ จากนั้นก็ ไปที่ physics นะครับปุ๊บ อ่าตรง Cloth ตรงนี้นี่เป็นเกี่ยวกับผ้านะครับ ปั๊บแล้วก็มาที่เป็นอ่า painting ตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วก็เลือกกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปแรกเลยนะครับที่เรา make จุดเอาไว้ อ่าจากนั้น ก็น้ำหนักผ้าก็สักประมาณสองร้อยก็พอแล้ว ส่วนของ ตรงนี้นะครับก็ Cutie นี่สักสามพอ นะครับ ตรงนี้ก็ อีกสักสองนะครับ ตรงนี้ไม่ทำอะไรก็คล้ายๆกับว่าไม่ให้ไม่ให้ผ้ามันชนกันหรือทะลุกันนั่นเองนะครับ ก็ เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับทำให้ภาพออกมาดูสมสมจริงยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับกด Play Animation ดูนะครับ อ่า สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากที่เรา make จุดเอาไว้แล้วมันก็จะ ทำการ ยึดตัวผ้าไว้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรอให้มันเล่นเสร็จก่อนดีกว่ามันจะได้ไว อ่า อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าใส่มากไปก็ไม่ดีนะครับระวังกระตุกถ้าเครื่องไม่แรง อ่าอ่าอ่า อ่าพอแล้วเห็นผลแล้วแค่นี้ก็รู้แล้ว อ่าสังเกตไหมครับเห็นไหมครับผ้ามันจะไม่ชนกันนะครับ ถ้าไม่ถ้าเราไม่ใส่ตรงนี้ผ้ามันจะชนกันนะครับแล้วทำให้มองทะลุทำให้มันทะลุผ่านกันนะครับทำให้ดูไม่สวยนะครับ อ่า smooth หน่อยปึ๊บ โอเค จากนั้นเราก็จะมาทำแรงลมให้กับผ้านี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ เราแบ่งหน้าก่อนสักนิดนึง โอเค อ่าไปที่ View Top นะครับผมจะมาทำงานในมุมมอง View Top นะครับ ก็จะ สร้าง ไปที่ Force ตัวนี้นะครับ Force อะไรเนี่ย Force Fluid อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ไปเลือกที่ Wind นะครับแปลว่าลม ปึ๊บ อ่า ก็ ใน View Top นี่ก็เอียงสักนิดหนึ่งให้ลมมาเป่าทางนี้สักนิดสักนิดหนึ่ง อย่างนี้ กำลังลม ก็ปรับเป็นสัก หนึ่งร้อยนะครับ กำลังลมหนึ่งร้อย follow อีกสองนะครับ แล้วก็ play animation ดูใหม่ สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้ ลมมันก็จะเป่านะครับ เป่าผ้าให้ปลิวนะครับเหมือนธงกำลังโบกสะบัดนะไหมครับ สวยงาม ในพริบตาเดียวนะครับ ฟืดฟืดฟืด สวยงามมากเลยใช่ไหมครับ อ่า อืม เห็นไหมครับสวยงามมากเลย ฟืด ก็ โอเค อย่างนี้ก่อน จากนั้นเราก็จะมาใส่ ยู วี ให้เอาเป็นธงเป็นธงไทยนะกัน ผมไป search ก่อนอุ้ยอัปโหลด YouTube อยู่ <laughs> search ก่อนแล้วกันเอาธงไทย ธงไทยธงชาติไทย โอเคนี่แหละ อืม อืม ไปเดสก์ท็อปปึ๊บ flash อ่ะผมจะมาสร้างเดี๋ยวผม save ไว้ก่อนแล้วกันเนี่ยกันหลุด ยิ่งกลัวมันหลุดอยู่ปึ๊บ อ่าก็ save ว่า flash อ่า flash ตรงนี้นะกัน ปึ๊บอ่า ปึ๊บ เซฟไว้ก่อนหน้า desktop flash อ่า Blender Blender flash save อ่า จากนั้นก็ ปึ๊บ เออ เปลี่ยนนั่นนี้ให้เป็นหน้า ยู วี แล้วก็ image นะครับตรง นี้แล้วก็ select ตรงนี้นะครับผม select แล้วก็กด ยู วี unwrap นะครับ unwrap อุ้ยไม่ได้สิ อันนี้ดีกว่า เป็น project from view นะครับ มองในมุมมองนั้นปุ๊บ โอเค ปึ๊บ ก็ขยาย ให้มันได้รูปธงนะครับ ขยายสุดๆเลยแล้วกัน อ่าได้มาแล้ว ปึ๊บไปใส่ material ก่อน มองไม่เห็น texture ด้วย ปึ๊บ ไทย flash ปึ๊บปึ๊บ ยู วี โอเค โอเค ได้แล้ว หลังจากนั้นผมจะไปสร้าง นี่ก่อน สร้างคาเมล่าแล้วผมจะ render ให้ดู เดี๋ยวดิว่ามันจะสวยงามสักแบบไหนอ๋อ หมุนผิดทาง โอเค เอามองมุมสูงดีกว่า ปึ๊บ ออกมาไกลๆหน่อยปึ๊บ รอให้มัน play animation ไปเรื่อยกันนะผมจะใส่แสง play animation ไปให้มันเสร็จดีกว่า โอ้ยนานพอสมควรพอกันพอกัน เอาใส่แสง